มาใส่ นี่เอาใส่ซบใส่ นี่เอาโต๊ะนี่ใส่กันนะ
สบายดีสวัสดีเด้อป้าลุง เอฟ ซี ทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อ
อ่า
พอบุญมาตะเวนพี่น้องเอ้ยมานี่ วาสนา วาสนา น้องวาสนาเอ้ยจ้าในโดจ้า
นี่นี่เบิ่งพอให้บอกนี่นี่นี่เอา ใส่เนี่ยเอา เบิ่ง อืม
มันฮักลูกตัวหนึ่งนะ
เอา นั่งมาเนี่ย ฮะ
บอกพ่อออกให้แน่สิดอก บอกแล้วดีๆเอาออกให้เฮาแน่ อย่าเหยียบทงขนมนะมันสิล่ม
เอาเอาเอา
สิเอาผ้าไปเฮ็ดหยังมานี่ สิเอาผ้าไปเฮ็ดหยังไปให้พ่อตุ้มบ่
ห้องบ่สิห้องนั่งบ่ สิห้องนั่งบ่ เฮ็ดหยังบ่เนี่ยเอา เอา เอา เอาไปใส่
เอามาแน่ เอามาแน่
เออ มานะ รีก่อนรีเด้อ รีก่อน สิเฮ็ดหยัง
สิยกไปยังลูกชุกไปก็ไล่อยู่กะ อ่ะร้องเพลงให้พ่อบุญพังอยู่บัดนี้
สบายดีเด้อพี่น้อง
ร้องเพลงให้เราพังแล้วลูก นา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 ดู
เออจังไดก็ล่มนะเฮ็ดแบบนั้นน่ะ เลือกนั่งอันไหนอันหนึ่งติลูก เออ บ่บีบมันดึกได้ น้องหู
มาเปิดไพ่ก่อนก็เหมือนค่ะเอาให้พ่อกินได้ขนมนะ ให้พ่อไป บ่แม่บริจาค
เอาไว้ไม่ลูกผ่านนะเอาไปไว้เอาผ่านเนี่ย เอาไปไว้ไป
ไปไปลูกไปบ่อนนอนลูกไป
เอาไว้ เอาไว้ของเก่าเด้อ
ไปของเก่าลูกเด้อ
เหยียบล่มนะฮะเหยียบล่มนะฮะ เออเเหยียบล่มนะฮะ
เจ๊เอาคักแท้
มันสิล่มนะลูก
ร้องเพลงเนาะฮะ
อืม
นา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 ดู
อืม เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง เอ้ย อุ้ยไปแล้ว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 โอ้ย นอนนะนอนนะ ขอนอนกันเลย ขอนอนหน่อยเด้อ ขอนอนหน่อยเด้อ
ได้พอสิ เลย
อืม นอนแล้วนอนป้าวาสนาแล้ว ล่มหน้าลูก
โอ้ลมจะแทบบาดนี่ ขับไปทางหน้าพูน
เอออยู่รอวะนะ
โอ้ยกล้ออีกอันนี้
อยู่รอวะนะ
<laughs>
อยู่รอวะนะ อยู่รอไว้เด้อ๋อ เออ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  หืม
เปิดเพลงน้องเพลงนู่นนะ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  อ่ะลองไหมมันลองไหม หามันเลยแหละ มันเลยนะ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 แหละ
อืมอืม ช่างเหรอเฮ้ย มาดิ ขึ้นขี่มาไปขี่ไปไป เอ้ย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  เอ้ย เอ้
เออ
ย เฮ้ยยัง อืม
ทุจ้าเลยติเฮ้ยบ่จ้าผู้ดีอันนี้ วาสนาจ้าเห็นไหมลูก ให้จังที่จ้า โอ้
กำลังเล่น
เฮ็ดยังเฮ็ดยังนะ ให้พ่อบุญมัดผมไป สิมัดผมให้พ่อเจ็บหนังกระติ้ว
หืม ใช่หรอ หืมเอามัดเอามัด เอามัดเอา
อึบอึบสิมัดผมให้พ่อจิยวม
หืม ใช่ล่ะ มันได้บ่ลูก
เฮ็ดเปิดหมองได้ลูกแบดบ่ได้จัก อ่ะร้องเพลงมานี่ อุ้ยชนแม่จ่อยอันนี้ อ่ะร้องแม่ร้องแม่นั่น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 มันน่ะแม่ อ่าร้องเพลงบ่ บอกมาลูกบอกมาผ่านะพอบุญก็มีแล้วพื้นนึงแล้วนะ บอกเอามากะยา ให้พ่อบุญตุ้มบ่ย่านพ่อบุญนาวบ่
อืม
เอานะพ่อเอ้ยย่านเพิ่นล่มนะ
เอาลงมา มามา อืม นอน
อืมจักแหละ
นี่
โอ้ยลายตาเลย
อืม ตาย
ใช้อันสีย้อมเนี่ยไปใส่เบิดลูก อ่ะขนมใส่นี่ใส่ไว้นี่ใส่ไว้นี่ ใส่ไว้ อ่ะ อึ๊บ อ่ะ เออนั่งมานี่นั่งมานี่ ชุกเอาว่าชาบุญบุญชุกเอาว่าชา มาพี่ ชนละฮะนะชนละฮะ ไปใกล้พ่ออะไรโอ้ย พ่อตัวยังเป็นไข้อะนะ ไปเช็คไปเป็นแท้นี่บ่ เช็คหันเช็คนี่โยนี่ อ่ะนั่ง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  นั่งยิ้มยิ้มไปเปื่อยเอ้ยนั่งยิ้มไปเปื่อยเด้อนั่งยิ้มไปอ่ะยิ้มยิ้มยิ้ม อ่ะยิ้ม
มา
ทุจ้าก่อน คือบ่ทุพอดีอ่ะนี่ อืมลูกนี่ กระต่ายกระต่ายกระต่ายน้อยกระต่ายน้อย เห็นบ่กระต่ายนะ มา เฮ็ดบัดนี้เฮ็ดเฮ็ดเหยียบไปโลดโอ้ยชาติบาเพิ่น <laughs> เฮ็ดหยังติวะเอ้ายิงแว่นบัดนี้ โอ้ ยังคักบัดนี้ไปยิงแว่นพุ มายังไหน <laughs> ถามเจ้าของว่า งามบ่งามบ่ เมืองแหน่เหยียบไปสาวนั่นนะ เหยียบไปเลย เออยืงทางนี้ทางนี้ยืงนี่นี่เห็นบอล เอ๊ะเอ๊ะขี้เดียด <laughs> เอาไปพ่อบุญยืงมึงนะพ่อบุญรอบ่เอาไปพ่อบุญยืงมึงดูให้พ่อบุญยืงมึงดูหน้าเจ้าของนะรอบ่ เอาไปพ่อยืงมึงดู เออยืงมึงดูเห็นว่าเจ้าของเห็นว่าอันยิ้มเขียวใช่ไหมล่ะ เอา งามบ่งามบ่ ยิ้มดูยิ้มดูยิ้มใช่แว่นดู <laughs> เอ้า ไปสิยกมาไปเถอะลูกชุกมาเลย เอาไปให้พ่อยืงไหมน่ะพ่อบุญอยากยืงมึงน่ะ มัดผมให้เราเด้อ โอ้ สิมัดผมใหม่แล้ว อู้ไม่ต้องห่วงพ่อเอ้ย <laughs> เท่าไปนี่ มีผู้ดูแล
หืม มันเลย
เอาเอาแว่นให้เราเยื่องแม่มไปให้เราเยื่องไป ให้เราเยื่องมึงยังหาเห็นบ่ จุ๊บจุ๊บจุ๊บรักกันรักกันเนาะ อืม
อืม อืม ได้หรอ อืม อะไรอ่ะ
นั่นมันตกแล้ว
อืมอืม อืม
นี่บาดเลยเอ้ยยืนมึงก็เห็นบ่เห็นบ่งามบ่งามบ่ เห็นบ่ มันเตะของอันละสาวอีกซะ
เอาไป
อย่านั่งแว่นอย่านั่งแว่นดู บาดก้นนะฮะ ออก ออกแว่นนะฮะเออเอามานั่งเยื่องแม่ เออขอบใจลูกละ อ้าว อาคันหัวบ่นะ <laughs> ถือก้นในเด้อนั่งนะ
อืม
ไงลังทวนได้
อืม ย่างย่างมาเหงื่อจนออก อืม อืม
เออให้นั่งอยู่โต๊ะว่าเออให้นั่งอยู่โต๊ะ
จะเอานางน้ำกันบ่
เออจ้า
ทำมือ ทำมือ
จ้าลูก ไปจิ พอพาลูกจ้าแล้วมึงอ่ะพอ ไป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 อยู่ไปจ้าจ้าพ่อพาลูกจ้านี่
จ้า เอามา เอาเอานั่งลงก่อนนั่งก่อน
ป้าจ่อยสังเกตเวลาป้าจ่อยปิดกล้องแล้วเพิ่นสิมักเฮ็ดพี่น้อง
เอา เอาหนึ่ง วัดจ้า นี่นี่จ้าก่อน เออตบมือน่ะลูก
จ้าลูก
จ้านะนี่
ตั้งเฮ็ดใส่ ของแนวคนหูอยู่เด้
เล่น เล่นธรรมชาติของเพิ่นแหน่เล็กน้อย นะว่าเนาะ
เจ้าน่ะจ้าก็บ่เป็นนะลูกเจ้านั้น
ธรรมชาติของเล็กน้อย
ว่าเพิ่นอยากเฮ็ดก็เฮ็ดพี่น้องเอ้ย
อืมพัดลมหมดแล้วเป็น อืม
มานี่มานี่
เอารถมาขี่พี่ลูกนะ
ของ
เอารถอีหลามาขี่ไหม
ผมไปหนีบให้พ่อบุญไป
เอารถมาขี่ไหม บอกว่าเอารถมาขี่พี่เอา
เด้อเด้อแม่สิใช่บาดบาดเอามักส้มให้แม่กินแน่ บาดหน้ามักส้มน้ำทุงนะ พี่พี่ มักส้มอยู่พี่ได้เด้อ อีหยังน่ะ น่ะเอามักส้มให้แม่แน่น่ะ
เอาเลย เอามาชมไหมพอไหม นี่มาชมนะ
เออนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นถุงนะ
เห็นบ่ มาชมไหม
บ่ น่ะเอาไปให้พ่อกินนะไปมักส้มนะ กูสิไปเอาขนมบัดนี้ พ่อไม่ได้อยากกินขนมนะลูกพ่ออยากกินมักส้ม โอ้เอาขนมไป
หมอไปเอาหูเอามาชมมาลูกเลยเห็นบ่
หน้ามักส้มนะลูกมักส้มเดืองๆหน้ามักมักสีส้มมักสีส้มนะ
โอ้โหหนักเรื่องเลย เออนั่นเลยไม่ชมเลย
อันนี้น้ำถุงนะน้ำถุงอะไรลูก
บ่เห็นนะ
เพิ่นบ่เห็นมันขี้ อันไหนบ้านบ้านบ้านน่ะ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 เขียวๆนะลูกถุงสีเขียวๆนะ
เอาธงกันนะเอาธงกันเอาธงกันไหม
พ่อไม่ได้อยากกินขนมพ่ออยากกินมักส้มนี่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 แม่สิบอกนี่นี่นี่มักส้มนี่ลูก นี่มักส้มนี่น้ำถุงนี่ นี่นี่ ฮะออกมาเลย
เอามาพอไหม
ให้พ่อไปลูกไป
เอามาพอไหม
เอามักส้มให้พ่อนะ
เอามาพอไหม
ให้พ่อ
โอเค ขอบใจขอบใจหันมันไปแล้ว
หันนั่นหันหันไปแล้ว
เอามา เดี๋ยวมา มันไปแล้ว ไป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 
<laughs> โมเมนเอาเอานะแม่แม่มาให้พ่อได้ลูก
เฮ้ยเอามาพอไหม
เออให้พ่อเลยจ้าพ่อจ้า
อ่า
ใจ <laughs> นั่นแล้วหมักส้มแล้วลูกเอ้ยนั่นนะ หมักส้มแล้วลูกเด้อนั่นเด้อ เพราะเมืองนิ้วน้ำมือเพิ่นนะปีนกะบ่นะ
อืมอืม ครับ ครับ
กินบ่ลูกสิกินบ่
อืม อืม อืม
<laughs>
อืม
เมื่อคืนนี่พ่อเพิ่นเป็นไข้อยู่เนาะไงแต่ว่า ไข้แน่อยู่บ่พ่อ
อะไร
ไข้แน่แล้ว ห้ามบ่ให้ ห้ามพ่อนี่ได้อยู่แต่ห้ามลูกนี่ห้ามบ่ได้ <laughs> ของคนไปเป็น
ให้แม่แกะไหม ให้แม่แกะไหม ให้แม่แกะไหม
ไปหายผ้าไปหายผ้าเออไปหายผ้าไปหายผ้าแกะ หาจ้ะไปสิกะหายผ้าเด้อ หายผ้าเด้อ <laughs>
ไหนพาไป ไหนพาไป แม่พาไปแม่พาไป แม่ท้องไปไหม
ให้ป้าให้ป้า พอพอปากว่าพอปากว่าว่างพี่น้องเลยบอกอยู่บนมือ หันเพียแล้วลูกเอามาได้ไหม เอามาได้ไหมลูก วาสนาเอ้ย อันแบนเนี่ยไปให้เอ้ยพาไปลูกไป พี่พี่พี่เอาไปให้เอ้ยพาไป เอาไปให้เอ้ยพาไปเลยลูก
อืม
กินนะแม่พ่อเอ้ยลูกเอาให้นะกินนะแม่
ไม่ไม่พอจะแกะกินไหม
แจ๊กินแน่ พอเพิ่นมีแห้งค่ะย่างลงไปลงมาอยู่ ใช้ของแม่เด้เอาไม่แม่ดูคู่กันบ่คู่กันบ่ ของผ้าได้สะลูก ใช้ผ้าน่ะเอาเอาไปให้ผ้ากินน้ำแน่มักชมนะ กะมันบ่ใช่ใช้ผ้านะ เอาหมากมันแล้วว่ะ อ๋อ ตะนุ่นไหมว่าขามมาดูได้เดี๋ยวนี้นะ โอ้แม่ชิชอบอะ
บ่ให้ไปเอ้ย นอนอยู่เลย
โอ้
ป้อนในภาพว่าสันเอากามันมาสปอนนะ
โอ้
เอานั่นมันเหรอวะกามันก็สิกินได้
โอ้
เบะ เบะ เบะ
มาแม่ ดูใช้ไปพาบ่นะ อุ้ยมินมินมิน มินมินมิน
มาไหมลูกมาไหม อืม
เอามาช้างหมอนนะเช้านั่น เอาไปให้แล้วเดี๋ยวนี้
จำมาอีกแล้ว
นะให้เรามูลไปเรามูลได้มูลมอนนะไป ให้ให้ให้สาวคุ้มไหม ให้สาวคุ้มกับสาวผ้าไป ไปเอาไปให้ละสาวไป บ่ต้องเอามา แจ็คบาทนี่คนมาเบิดอีหยังกัน
หาไปแล้ว หยุดเลย จะหาไปนะ นอนลงนอนลง ตึม
พาพาพา
ไปเด้อ
พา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  มามาเอามาเอาหมอนไปขึ้นนะสาวไปลูกไปนี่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  มาเด้ย ไปนั่งท้องสะพายสะพายแตกนะฮะ
อย่าเหยียบโทรศัพท์กัน เห็นว่ามันคิดได้กัน เห็นว่ามันคิดได้กันเหยียบบุ้มบุ้มเขาเฮ้ย เอายังยัง มาโทรศัพท์ไว้ท้องงามบ่าคือมาเหยียบ ของกันเห็นว่ามันคิดได้เหยียบบุ้มบุ้มเขา
โอ้ยหมอนกันนะ
แม่เอาหมอนให้ทองไหม เอาไหม
เอาไปลูกเอาไปขึ้นชะคุ้มเด้อ เอาให้ชะคุ้มกับสะพาผู้ระบายเด้อ ไป
เอามามาเออเอามาเอาอีกเอามาอีกตัวนั้นจ้ะเอามาอีก เดี๋ยวหมอนตัวนั้นมา
นี่นี่เออไปให้เรา
เออใจเด้อ
หัวน้องแน่เลย
เอาเต้าอีด่าหันมา
เอาน้อง
<laughs> ให้ให้แม่บ่นี่นะ ให้แม่บ่นี่ เต้าเอ้ยเต้านี่ให้แม่บ่ เอามาให้สติ๊กกับสาวเอาไปให้น้องมิ จะพาให้นี่เอาสติ๊กมาน่ะ มึงหาแม่มาแม่แม่ทาให้มามาแม่สิทาให้มาเออเบิ่งเบิ่งสิทาให้เอา เด้ออาปักทาให้นี่ อือจักอีกได้บ่
เอ้ย
บ่ว่าสิทาให้นี่ปะให้จบ แม่ว่าว่าทาบ่ได้ได้เพิ่นว่า แม่ว่ายังน้อยอยู่ทาบ่ได้ได้เพิ่นน่ะมามาสิทาให้อีกนี่มา มาสิทาให้อีก ทาบ่ทาบ่ อ่ะสิทาให้นี่
อ่ะลูกพาลูกลูกนะ มาไหนเอ้ย เอาลูกอ่ะ
อืมเอาเอาเอาสิทาให้นี่มามา เอาไปทาให้พ่อไปทาให้พ่อบุญไป เอาไปทาไป นี่เด้อแม่ทาเด้อแม่ทาเด้อ เอาเอาเอาบินหัวบัดเอาเอา เอาเอาบัดเดี๋ยวเอามันหมุนบ่น่ะ
หมุนที่ลูกวินหัววินหัวจะล้มลูก
หยุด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  นั่นนั่นนั่น อ่ะไปคืนในพาไปไปคืนในพาไป อันนี้ได้สติ๊กนี่ได้ สักหน่อยอันเราให้นะหาเนาะ เอาไปดินของเราเนี่ยเอา เราบ่ให้ท่ายก็หาเราบ่ให้ท่ายค่ะไม่สิท่าให้นี่อยู่ซื่อๆ อืม <laughs> โอ้หูบังหัวตามเลยด้วย บังหัวปกนะฮะ เออปก เอาท่ายแม่นะท่ายแม่นะ ท่ายแม่จ้อยนี่ โอ้ยไปทาแล้วนั่น โมแมนทาแล้วนั่น ไม่สิทานี่ไหม อืม ไปถ่ายพาเลยถ่ายพาไป ถ่ายพาเด้อ เออถ่ายแล้วเนี่ยถ่ายแล้วเนี่ย โอ้โหโห เอาไปไว้ให้ละสาวลูกเด้อ
อ่า
เรายังจมสติ๊กเราเบิดเลยฮะนะ
อย่าเอามันสิปุดลงคอมันน้อย
เอาตัวใหญ่อะลูกเอาตัวใหญ่ค่ะดินค่ะ หูตัวน้ำเส้นค่ะ ตัวน้อยนะหายไปพาซะตัวน้อยนะ เอาไหมพา หลานเธอยังอยากอมอ่ะ
ไปแล้วเหรอเนี่ยเดี๋ยวแม่กูไป
เอาพี่ งามบ่งามบ่เบิ่งเบิ่งหายยืงแม่นมึงอยู่หายยืงแม่นมึงอยู่ งามหรือบ่อย่าหมุนอย่าหมุน เจ้าสีดมเนาะเจ้าสีดมเอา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  เอาเอาเอา บอกยังเฮ็ดอันนี้ เอ้ยสิดึงแท้อันนี้ ยังบอกยังเฮ็ดยังบอกยังเฮ็ดอันนี้ว้าย ฮ่าบินหัวเลยฮะฮะบินหัวแล้วบัดนี้เอ้าเอ้าเอ้าเพื่อนหมุนบ่ นี่ยืมมึงอยู่นี่งามบ่ทาสติ๊กเลย โอเคแต่น้อยพี่น้องเอ้ยป้าจ่อยก็จะจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณขอบคุณอะไรเด้อป้าลุงเอ้ย เข้ามารับชมอ๋อ no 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 บ่เหยียบลูกบ่เหยียบ
แตกจ้า
บ่ได้แตก ขอบคุณขอบคุณอะไรเด้อป้าลุงเอ้ยที่เข้ามารับชมคลิปน้องวาสนาเด้อคลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ก่อน
เจ็บแต่ว่าเอ้ยลูกท่านจะพูดหนู
ไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดี